สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำ Live ในค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจกันครับว่าจะขิดไม่ขิดอันดับแรกต้องขอกราบขอบคุณครับ ช่องWorkpoint TV ด้วยนะครับ แล้วก็รายการชิงช้าสวรรค์จริงๆ Krujeep พยายามติดต่อทางแอดมินเพจรายการชิงช้าสวรรค์ไปหลายครั้งแล้ว <laughs> ว่าจะขออนุญาตทำการ React คลิปรายการชิงช้าสวรรค์นะครับในการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง วันนี้ก็ขออนุญาต เรียนแจ้งเลยแล้วกันนะครับ ขออนุญาตผ่านรายการ Krujeep เผื่อพี่ๆทีมงานมาดูนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณช่อง Workpoint TV ด้วย แต่ว่าเพลงที่ Krujeep เปิดอยู่นี้นะครับ คือเพลงเดี่ยวซอกันตรึม มนเพลงอีสานใต้โดยช่อง Beckham Studio นะครับ ขอขอบคุณช่อง Beckham Studio เช่นกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อนนะ สวัสดีกัส FC สวัสดีคุณพงศ์สวัสดี SSY สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับจ้า ไม่ได้ react นานเลยครับ อาจจะเว้นช่วงไปบ้างจริงๆ ก็คือลูกทุ่งไม่ได้ react นานเลย แล้วก็ต้องเรียนถึงFC ดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรนะครับ หลายๆคนตามถามมาบอกว่าเมื่อไหร่คลิป รีแอครำ on tour ลูกทุ่งนเรศวรเนี่ยจะ on สักที Krujeep ตัดอยู่ตอนนี้เหลือพากย์เสียงครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเปิดเทอมครับค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับต้องดูแลเด็กนักศึกษานู่นนี่นั่น ก็เลยอาจจะไม่มีเวลามาทำคอนเทนต์เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นกราบขออภัยด้วยรวมถึง FC โปงลางครับเช่นเดียวกันเลย ในส่วนของ รีแอครำ on tour โปงลางกรมพละ 2565 ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดเลยสารภาพ <laughs> สวัสดีสุยสุยสวัสดีเกมครับสวัสดีซ่าซ่าครับสวัสดีหม่อมหลวงลาเต้จ้ะสวัสดีชมรม To Be Number One โรงเรียนประโคนชัยสวัสดีค่ะครูออยมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าคลิปนี้จะขิดหรือเปล่านะครับเนื่องจากว่า React คลิปวิดีโอที่อาจจะมีลิขสิทธิ์ของรายการทางช่อง Workpoint นะครับแต่เห็นหลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะช่องอื่นก็ React ได้ครูจี๊ปน่าจะ React ได้นะก็ถ้าขิดก็ไปเจอกันในเพจนะจ๊ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะ รู้สึกจะมีเพลงอะไรรักกับเพลงกล่อมไหม หรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจ เพลงอะไรบ้างอ่ะบางคนบอกว่าอยากให้ React ยุพราชเดี๋ยวอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับในส่วนของยุพราชนะเพราะว่าเราก็อยากจะให้เกียรติแต่ละโรงเรียนนะว่า ประโคนชัยก็ประโคนชัยไปเลยหนึ่งคลิปอะไรประมาณนี้เห็นไหมมีคนบอกอยากให้ React ยุพราชสารภาพแล้วหนึ่งจากการจ๋า อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว Krujeep ขออนุญาตตั้งค่าการ live stream ลูกทุ่งก่อนเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นาน เดี๋ยวจะแบบ เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> มันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยตายละดูสิเห็นไหมดูสิเนี่ย ไม่ได้ react นานเลยเห็นไหม โอเคมาแล้วเนาะในส่วนของชิงช้าสวรรค์นะอ่ะขอขอบคุณช่องนี้ก่อนครับในส่วนของช่อง Beckham Studio นะครับมีแต่เพลงไพเราะไพเราะไปชมได้เลย Beckham Studio ขอนแก่นจ้ะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะอะไรรักกล่อมประโคนชัยถ้าเกิดคลิปนี้ไลฟ์สดแล้วขิด ไปเจอกันในเพจ <laughs> ไปเจอกันในเพจนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเปิดเพจให้ดูก่อน ไปเจอกันในเพจนี้ก่อน อ่ะทุกคนดูไปเจอกันในเพจนี้ Krujeep รีแอคนี่นะ โอเคไหม Krujeep รีแอคไปเจอกันในเพจนี้ไหม Krujeep รีแอคในเพจ Facebook นะพิมพ์ไปเลย Krujeep จอจานสระอีไม่ตีปอปาจอจานสระอีไม่ตีปอปาจอจานสระอีไม่ตีปอปาแล้วก็รีแอคนะครับ <laughs> ไม่ใช่สระอีนะไม่ใช่จุ๊บจิ๊บนะไม่ใช่กินจุ๊บจิ๊บเอาละไปดูกันเลยอะไรรักกล่อมนะจ๊ะ จะขิดไม่ขิดดูกัน ยังไงรอบเปิดวงเหรอ อันนี้คือรอบนี้เหรอรอบเปิดวงเหรอ โอ้ยออกมาเป็นลายแบบลายแบบอีสานใต้ลายโอ้ยตายแล้ว โอ้ยทำผมยังไงก่อนนั่น ก๊อปวางมากแม่ก๊อปวางโอ้โหลายลำ ฉันจึ้งลายฉันชอบวงลูกทุ่งที่มีลายลำจึ้งๆแบบนี้จังเลยอ่ะ Krujeep ปลื้มแม่ปลื้ม อะไรนะ อุ้ยฉากอุ้ยฉาก อุ้ยชุดแป๊บนึงเนาะโฆษณา
กระบวนทัพพร้อมแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
ให้เกียรติช่องเขาให้โฆษณาไป ขบวนอะไรพร้อม โอ้โหโอ้โหอุ้ยตายแล้วพิธีโศกันปะเนี่ยตายแล้วฉันนึกว่าครูไก่สุรัตน์จงดามาทำชุด
เวรกรรม เราแล้วผัวขวัญ เพลาสายันนี่เราต้องจา
ฉันมาเลยอ่ะ
กกันแล้ว
โอ้ย prop ได้ costume ได้ฉากได้ชุดได้
จู บลูกจูบเมียให
อุ้ยพระเอกหล่อว่ะ
้
โอ้จมูก
พอเถิดน้อยอดรักทูลกระหม่อมเมียแก้วกรรมของเรา
โอ้ย
แล้วที่ต้องพรากจาก
ฉันมาเลย
อยู่ทับไม่ต้องห่วงนวลเนื้อ ผู้ชายพายเรือขอให้พี่เชื่อแจ่มจันทร์
อุ้ยฉากอุ้ยตายแล้วดูดิเลื่อนมาได้แบบ smooth
ไม่ขอเปลี่ยนใจ
อู้ตายฉาก นี่งานหนังหม่อมน้อยปะเนี่ย
ขอแต่พี่ อย่าลืมว่าจา พอเส้นศึกมา
ฉ่ำมากฉ่ำมากชุดฉ่ำตอนนี้ฉันไม่รู้จะจึ้งอะไรฉันจึ้งไปหมดเลย choreograph ฉันก็จึ้งร้องฉันก็จึ้งอุ้ยตายแล้วขี่ช้างขี่ช้างอุ้ย
หัวใจ
โอ้ยซอกันตรึมมา อ๋อมีหนังใหญ่มา อุ้ยตายแล้วเสื้อผ้าฉันนึกว่างานแบบ พระราชพิธีโสกันของหลวง อ๋อมีสื่อถึงกิมมิกอะไรบางอย่างที่เป็นธนูฉันชอบลายเลื้อยของลูกศิษย์ครูออยมากเลยลายเลื้อยอัปสราเนี่ย copy paste มากเลยอ่ะ
จงนึกถึงน้องอย่าให้ต้องมองเฝ้าคอยชนะ เมื่อหา อย่าคว้ายิ่งอื่น
choreograph ดี ลูกทุ่งอัปสราอู้ตายแล้วโกนหัวจริงอ่ะ
มาให้น้องต้องคืนคม ห่วงลูกห่วงเมียบ้างนะ
สวัสดีคุณครูเทียมด้วยนะคะ
อย่าปล่อยเลยละ ให้ลูกเมียต้องอกตร
ใดๆคือนักร้องคือดีมาก
ม เมียคงระทม
อุ้ยนั่นฉากโคตรละเอียดเลยตายแล้ว
ถ้าพี่พาเมียน้อยมา
อุ้ยตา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 ยฉาก อุ้ยแหวนเหวินใส่ครบทุกนิ้วไหมนั่น
อยู่บ้านน้องจะมันสวด
โอ้โหโอ้โหขนลุก
มนต์ ช่วยวอนคุณพระ
ขนลุกอ่ะ
ให้ช่วยรักษา ปกป้องกายาให้ผัวพ้นจากภัยร
โอ้ไปเนาะ โอ้โห
ี สั่งแล้วไก่แก้วแววมา รีบไปเถิดนะ ไปทำตามหน้าที่
ฉันมาเลยฉันมาเลย
ขอให้โชคดี มีชัยชนะกลับมา
อะไรอะไรอะอะไรอะตัวละครมาบอกส่งข่าวเหรอหรือไง
กำมระเตงชะกะเต่านำรุง สิ้นพระชนชีพในสนามรบแล้ว บัดนี้ไพร่พลล้มตายกันมากโข
acting ดี
ไม่อิทระปุระต้องตกเป็นเมืองขึ้นแห่งสรวะ
ได้
องค์ธรณินทระเทวะ ต้องเป็นเฉลยศักดิ์ในวันพรุ่ง
ฝึกเด็กยังไงวะนี่ให้เก่งขนาดนี้เนี่ย
พระพุทธเจ้าข้า
โอ้ตายแล้วฉากโอ้ โอ้ย โอ้นี่ภาพกล่อมเด็กมาเป็นหนังใหญ่
ก็ไม่
โอ้ตายแล้วละเอียดจังวะ
อ้อยก่อนยุ่มนะ
ละเอียดจังลูกละเอียดจังค่ะครูไม่ใช่ลูกละเอียดจังค่ะครูออยทำโชว์ detail ลุ่มลึกมากมีแบบมิติมากเลยอะ
อ้อยก่อนเด็กนะก่อน
ฉันมาเลยอะ
นะ
คือบางทีมันไม่ได้เศร้ากับ <coughs> มันไม่ได้เศร้ากับคอนเทนต์นะบางทีมันปิติกับบท production เขาน่ะ โอ้โหดูลายลำลูกสิ ไอ้เจ้านี่ที่เป็น นางไหที่เป็นนางไหราชินีไหนี่ <coughs> การ transition โชว์เขาดีมากเลยอ่ะโอ้โหดูเธอดูความลึกของโชว์ดิ โดยการตั้งฉากไว้ด้านหลังอะมันสร้างความลึกอะให้กับโชว์อะโอ้ยฉันมาเลยอะ
ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอ เสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ขวัญเจ้าดวงจิตแม่
โอ้โหโอ้โห
เอ๋ย
ดู
ห่วงจริง
อารมณ์นักอารมณ์แดนเซอร์สิไหม
แม่ ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสีย
ดูอารมณ์แดนเซอร์สิคะโอ้ยตายแล้ว
ตื่นได้เชย
คุณ
ชมกัน
บีบเด็กๆยังไงเนี่ยทำไมเด็กอารมณ์ได้จัง
ฟัง ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพัน
ดูสิดูสิดูสิ
ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า
ฉันขำโฆษณา
ถวยเท
ทุกคนอย่าว่ากันเนาะคือ Krujeep ไม่ <laughs> ได้ซื้อพรีเมียมเพราะว่า
ครองป่าครอง
เราก็อยากให้โฆษณามันเป็นออร์แกนิกของช่องเขาไป
ลูกยังอ่อนเยาว์
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไร
โปรดเฝ้า ดูแล
ฉันชอบตรงผ้าเช็ดหน้าที่อยู่ที่มืออะเธอมันเป็น prop ที่สร้าง detail เล็กๆอะ ครูละเอียดมากคุณครูขาดิฉันแบบ
หลับเส
นี่ production ใหญ่ๆที่ทำละครทำ
ี ดวงหทัยของ
production ระดับชาตินี่เอาพวกครูโรงเรียนนี้ไปทำ production ทีสิ
ดู
ดีจังเลย
ขวัญแน่นอนเถิด
เหลี่ยมเลิมวงได้หมด
ลูกเอ๋ย แม่ฉลายคำพร บุญครั้งก่อนแม่เคย ทำมา
โอ้ย
ขอให้ บุญช่วยรักษา
choreograph สวยมาก choreograph คือใช้ท่ารำแบบนาฏศิลป์ไทยแบบนาฏศิลป์อัปสรา แบบ
ปกป้อง
อีสานใต้ไป choreograph เป็นท่าที่แบบไม่อาจจะไม่ได้ใช้ท่าเซตลูกทุ่งเลยอ่ะ
ภัยเพศทั้ง
คือแบบแล้วทำสื่อสารได้ดีมากเลยอ่ะ
เทพเจ้าครองปกป้องดู
โอ้โหดูลายเด็กสิ นี่เด็กพวกนี้เนี่ยไปอยู่ตามมหาลัยไหนเนี่ยโชคดีเลยนะ พระย่อมรู้ ซีนเปลื้องศิลาภรณ์นี่คือแบบสวยอะ คิวก้งคิวกล้องดีนะ มาแล้วเปล โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แหละคือการเลือก story มาสอดรับกับเพลงอ่ะ คือบางทีอาจจะไม่ใช่แม่ลูกในยุคปัจจุบันหรือแบบวันแม่แห่งชาติอ่ะอยู่เอา story ของเรื่องประวัติศาสตร์
หลับเส
มาสอดรับกับเพลงอ่ะ
ี ยดวงหทัยของแม่
ดีจัง
แม่อยู่ดูแล ขวัญแม่นอนเถิดแม่นอน
ครูเทียมก็ร้องไห้ โอ้ยช็อตนี้คือได้เลยช็อตนี้คือภาพประวัติศาสตร์เลย
เอ๋ ย แม่ใช้คำพร
อ้างอิง ดีมาก reference ดีลูกเอ้ยครูออยทำดีทำละเอียดมากเลยอ่ะไม่รู้ใครทำบ้างรู้จักจากแต่ครูออยไง
บุญ ครั้งก่อนแม่ ทำมา ขอให้ บุญช่วยรักษา
สวยจังอ่ะ อุ้ยตายแล้ว
อ่อนไหว บูชา ให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ
ใดๆคือนักร้องดีฉันให้เลย นักร้องเนี่ยไปเล่น musical ใหญ่ๆ theater ใหญ่ๆได้เลยคือร้องได้ acting ได้ดราม่าได้อะไรได้ โอ้ฉากสวยมากเลยอ่ะ ตายแล้ว ทุกคน คือ production นี้นะฮะ โทนมันเป็นสีทองทองอุ่นๆมันคุมโทนตั้งแต่แรกเนาะด้วย prop ด้วยฉากด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ costume ใดๆมันคุมโทนมาเป็นแบบกลิ่นโทนมาเป็นแบบภาพยนตร์ของท่านมุ้ยเป็นเหมือนโขนสมเด็จเป็นเหมือนงานแบบ งาน production ดีๆอ่ะเธอฉันชื่นชมจังเลยฉันปลื้มมากเลยอ่ะ <laughs> ฉันพูดเลยฉันพูดเลยฉัน Krujeep ก็มาน่ะ อ่ะจะหาข้อติตรงไหนวะยังหาไม่เจอเลยอ่ะ คือเดิมอ่ะเคยพูดกับครูออยไว้เคยพูดกับประโคนชัยไว้ว่าเธอตั้งแต่รอบออดิชั่นหรืองานใดๆของประโคนชัยมาเนี่ยติดความเป็นอัปสรามากติดความเป็นนาฏศิลป์ไทยมากไปหรือเปล่าเกิดคำถามกับตัวเองแล้วเคยคุยกับคุณครูที่ทำ choreograph โรงเรียนนี้ เฮ้ยจริงๆฉันอยากโทรหาครูออยจังเลยไม่รู้ครูออยอยู่หรือเปล่าเนี่ย ครูออยดูอยู่หรือเปล่าคะถ้าครูออยดูอยู่ทักหน่อยเดี๋ยวครูจี๊ปขอโทรหาหน่อยสิสัมภาษณ์ในรายการหน่อยอ่ะให้เวลาเด็กๆจากโรงเรียนชมรม To Be Number One ปลุกครูออยสิ <laughs> แต่ว่าเกรงใจท่าน ในช่วงดึกท่านอาจจะไม่พร้อมอ่ะไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวพูดไปก่อนก็ได้ คือเคยพูดกับครูออยผ่านทางรายการและเคยคุยส่วนตัวว่าเฮ้ย คือเคยวิจารณ์งานครูออยว่า เฮ้ยครูออยระวังนะติดกับอัปสราติดกับความเป็นนาฏศิลป์ติดกับความท่าอะไรแบบเนี้ย ระวังระวังว่าแบบทำงาน ต่อไปมันจะเกิดความซ้ำซ้อนเคยพูดไว้นะว่าพอทำแดนซ์ลูกทุ่งแล้วเนี่ยพอต้องไปแข่งกับโรงเรียนบางโรงเรียนที่มันแบบหูยท่าเต้นมันฟาดท่าเต้นเป็นแดนซ์แบบ contem แบบลูกทุ่งลายเต้นท่าเซตแบบฟาดฟาด ลายจิมลายยิมมาเลยเนี่ยครูออยจะเสียเปรียบหรือเปล่า แต่พอฉันดูโชว์วันนี้นะคือ <laughs> ฉันพูดฉันก็มาเนาะ คือพอฉันดูโชว์วันนี้เนาะฉันก็รู้สึกว่า แนวทางการทำงานของปาคนชัยหรือแบบคุณครูอะ มีแนวทางที่ชัดเจนอะเธอ <laughs> คือจะไม่จะต้องร้องไห้ว่าฉันงง คือฉันรู้สึกว่า ภูมิใจอะคือมันเป็นความรู้สึกภูมิใจอะเธอ คือมันหมายความว่า สิ่งที่เราเคยติงอะ มันได้พิสูจน์ตัวเองมันพิสูจตัวเองอะ ในผลงานถัดมาเรื่อยๆว่าแบบเฮ้ย การเอานาฏศิลป์ไทยการความเป็นนาฏศิลป์แบบอัปสราแบบอีสานใต้ มันสามารถ merge หรือเชื่อมหรือแบบเชื่อมต่อแบบเข้าเนื้อกับความเป็นลูกทุ่งได้โดยที่แบบ ฉันไม่เอะแล้วอะ และฉันไม่กลัวเลย ฉันไม่กลัวแทนครูออยเลยเมื่อก่อนฉันจะกลัวแทนครูออยว่าครูออยกลัวใจจังเลยว่ะ บางทีเราจะไปแพ้ทางแบบ ของทีมหรือของวงอื่นที่แบบ อะไรไม่ใช่แค่เวทีลูกทุ่งชิงช้านะครับเวทีอื่นๆหรือเปล่าแล้วแบบคือเหมือนกับเอาพูดง่ายๆทำงาน choreograph แบบเดิมอ่ะแบบฟ้อนแบบอัปสราแบบรำอ่ะ เฮ้ยมันจะแบบ มีความซ้ำจำเจหรือเปล่า แต่ความฉลาดของปาโคนชัยคือขาย production ขายธีมขาย concept ขายองค์รวมของโชว์โดย choreograph ไม่ทิ้งความเป็นอัปสรา คือขายความเป็น คือ choreograph ไม่ติดอะ คือเอาง่ายๆนะ ฉันมาอีกแล้ว <laughs> คือเวลาฉันเห็นคนทำงานศิลปะแล้วแบบยึดมั่นในแนวทางของตัวเองอะคือฉันจะภูมิใจฉันจะปลื้มเนาะ รู้สึกว่าดีใจนะฮะกับลูกๆประโคนชัยที่เป็นลูกศิษย์คุณครูออยหรืออาจจะมีคุณครูท่านอื่นอีกหลายๆคนครูจี๊ปไม่กล่าวถึงก็กราบขออภัย
กมรเตงพระเต่านำรุง สิ้นพระชนชีพในสนามรบแล้ว บัดนี้
คือรู้สึกว่า
ไพร่พลรวมใจกันมากพอ
ภูมิดีใจกับลูกๆด้วยที่ลูกได้อยู่ในโรงเรียนที่มีคุณครูที่
มือขึ้นเร่งสรวะ
มี
องค์ธรณีวีระเทวะ
vision หรือมีกระบวนทัศน์
ต้องเป็นเฉลยศักดิ์ระวังพรุ่ง
ในการทำงานที่ชัดเจนแต่ลุ่มลึก
พระพุทธ
แล้วก็ลงลึกใน detail ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เอาความเป็นตัวตนน่ะ identity ความเป็นอัตลักษณ์เนี่ยแหละ ไปขายแข่งกับคนอื่น นี่แหละคือที่จะชื่นชมประโคนชัยนะคะ ว่าคุณมีความชัดเจน <laughs> จะติตรงไหนดีวะหาข้อติยังไม่เจอเลยเนี่ย อ่ะข้อติก็ยังเหมือนเดิมแล้วกันว่า ข้อติก็ยังเหมือนเดิมว่า อยากให้ อย่าประวิงเวลาให้มาก ถ้ามีโอกาสในรอบต่อไป แข่งในเวทีต่อไป อย่าประมาทกับสิ่งที่คุณครูทำอยู่ สิ่งที่คุณครูทำมันดีและมันชัดเจนอยู่แล้ว แล้วมันค่อนข้างจะแบบและมันเป็นอะไรที่แหลมคมมากอ่ะ มัน sharp มากมันคมมากในการทำโชว์นะคะ แล้ว Krujeep อ่ะ มีโอกาสได้ไปร่างเกณฑ์การประกวดเวทีลูกทุ่งในภาคอีสานสอง บ้างนะคะ ก็จะเน้นย้ำเสมอว่าการทำ choreograph อ่ะคือเราก็ได้ฟังจากคุณครูเทียมด้วยแหละ หรือคุณครูหลาย ๆ ท่านด้วยแหละว่า สุดท้ายแล้วคุณต้องเอาเพลงมาตีความอ่ะ แล้วก็ทำโชว์ขึ้นมาไม่ใช่เป็นแค่แดนเซอร์ backup อย่างเดียว แล้วก็ไม่ใช่ตีความแบบเป็นปัจจุบันอย่างเดียว เป็น contemporary เป็นความร่วมสมัยเป็น modern อย่างเดียว บางทีความหวงหาอดีต บางทีความอะไรที่มันเป็นอนุรักษ์นิยมเป็น ย้อนยุคเป็น period ก็สามารถตีความเพลงลูกทุ่งออกมาได้ดี แล้วก็สื่อให้เห็นได้เด่นชัด และไม่ไกลตัวของคนดูจนเกินไป เชื่อว่าคนดูที่นั่งอยู่ในสตูดิโอ คนดูอย่าง Krujeep หรือคนดูที่ดูในคลิปวิดีโอ เข้าถึง ไม่รู้จะติอะไร แต่แค่ติงไว้หน่อยเดียวว่า คุณเคี่ยวอ่ะเท่านี้ถ้าเปรียบเหมือนแกงอ่ะเหมือนมัสมั่นก็ได้คุณเคี่ยวมัสมั่นจนเข้าเนื้อ จนเนื้อมันเปื่อยแล้วอ่ะจนมันเข้าเนื้อมากๆอ่ะโชว์เนี้ยโชว์ต่อไปคุณยิ่งต้องหาลูกเล่นอะไร มาทำให้มันเกิดอาหารจานนี้มันเกิดเป็นฟิวชั่น เป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบ มันอิ่มอร่อยรสชาติดีหน้าตาดีทรงคุณค่ากินแล้วแบบโหอิ่มทิพย์ไป7 วันอ่ะเป็นกำลังใจให้ประโคนชัยนะคะ ฉันร้องไห้เยอะมากวันนี้ <laughs> แต่คราวนี้ฉันมีทิชชู่แล้วค่ะ ฉันเตรียมทิชชู่มาอ่ะยุพราชจะดูดีไหมอ่ะถ้าดูยุพราชเขามาแล้วเหรอ เดี๋ยวขอ15 นาทีได้ไหมอ่ะ ฉันขอไปจัดการเองอ่ะตอนนี้ อ่ะ สี่ทุ่ม45เจอกันยุพราชค่ะ เพลงอะไรอ่ะ ยุพราชอ่ะ ยุพราชเพลงอะไรอ่ะ โอ้โหฉันไม่รู้จะติงแล้วก็แบบจริงๆชุดไม่ได้ยากเย็นอะไรอ่ะชุดเนี่ยชุดเป็นชุดพื้นเมืองเขมรชุดพื้นเมืองของกัมพูชาหรือชุดพื้นเมืองของวัฒนธรรมร่วมของความเป็นเขมรอ่ะเนี่ยเสื้อรัดรูปแบบนี้นุ่งโจงกระเบนจงกระบันอ่ะแค่นี้เองอ่ะ แล้วมีผ้าเช็ดหน้าห้อยอยู่แล้วแบบเอามาเป็น prop น้อยๆอ่ะน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ high fashion และดูทรงผมเขาดิเขาไม่ต้องใส่หัวอะไรมาเยอะเลยในยุคนี้คุณไม่ต้องหัวอลังการแล้วคุณมาแบบเบาๆแต่แบบ <coughs> คุณทำโชว์ให้มันจึ้งอ่ะ รอพี่ที่ป่าช้าอ่ะ15 นาทีเจอกัน 4:45 เจอกันค่ะ ลาไปก่อนนะคะ
วอนไหว้
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
บูชา ให้ฝากฟ้า มาปกป้อง คุ้มเหตุ ภัยเพศทั้งพ้องเทพเจ้าครองปกป้องดวงใจ